มันเป็นความจริงนะเพคะ
ฉันพม่าจริงพี่คะ แต่นี่มันอะไรกันเนี่ย ถูกใส่ร้าย ดีมาก
แล้วทีหน้า ว่าตวาดยายมึงชั่ว ชาติต่ำช้า ไอ้คนเลว เรายืนคำหนึ่ง โถมึงไม่น่า เรายืนคำหนึ่งโถมึงไม่น่า คำที่มึงว่า กล่าวไว้ ขโมยเงินกูมาแล้วบอกว่าไม่มี นี่มึงทำอย่างนี้ ยังไง
ใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
ทำไมทำแบบนี้ แล้วเงินอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อยู่นี่
ใส่ร้าย
นี่คุณศึกนรสิงห์ มึงเผยทุกสิ่งออกมา แล้วทำตัว ชั่วช้า ต้องเรียกมันว่า ผู้ร้าย
มึงยักยอกเงินหลวงไอ้โจรที่ให้ กับปวงประชา
ไม่เป็นความจริง
อันเงินทอง ไม่ต้องหา มึงหวังเอามากันง่ายๆชาติชั่ว
เพราะมึงมันทุจริต มีความคิด กำหนด ต้องสิ้นศักดิ์ สิ้นยศ ดูแล้วแล้วมันหมด ความหมาย ให้อับอายขายหน้า เป็นกู น่าจะฆ่า ตัวตาย
ทำไมทำแบบนี้
ดีเพื่อน
แล้วเงินอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ไอ้ผู้ร้าย มึงรับสารภาพมาซะ
เงินอยู่นี่ทั้งหมด
หนักจะได้เป็นเบา
เงินที่ดูรู้เห็น ว่าเรา นั้นเป็น คนชั่ว ต่างยืนดู รู้ทั่ว จะแก้ตัว ก็สาย ไอ้พวกหัวหมอ ทรชน
แล้วไงวะ
มึงใช้ เล่ห์กล อุบาย พระปากไพลีพระปากธรณี
รับด้วยเกล้า
จับเป็นไม่ได้จับใจ
เชิญเสด็จไอ้
เอามา
เข้ามา หายจับตัวมัน
ท่านผู้ชมครับและบัดนี้ขุนศึกนรสิงห์ได้ตกเป็นผู้ต้องหา ในข้อหายักยอกเงินจากท้องพระคลังหลวง องค์พระมหากษัตริย์เทพประสิทธิ์มีคำสั่งให้จับนายขุนศึกนรสิงห์ ชีวิตจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือเพียงชั่วพริบตา จากการกระทำของพระปราบภัยลีและพระปราบธรณี
สัญญากับพี่ก่อน ว่าน้ำทิพย์ จะเชื่อว่ามันไม่เป็นความจริงพี่ไม่ได้ทำพี่ถูกใส่ร้ายจริงๆ
ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจพี่ทุกสิ่งอย่าง ฉันเชื่อมั่นในความดีของพี่นะว่าพี่ไม่ได้ทำ
พี่ให้ความจงรักภักดี ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ท่านมาตลอด แต่ความดีที่สร้าง มันไม่สามารถจะลบล้างความผิดที่พี่ไม่ได้ทำเลย เมื่อทำดีไม่ได้ดี
อ่าค่ะ
ก็จะไม่ขอทำมันอีกต่อไป น้ำทิพย์ เราจะหนีไปจากที่นี่ ไปใช้ชีวิตอยู่กลางป่ากลางดง
เราไม่ไปได้หรือเปล่า
และสิ่งสำคัญที่สุด พี่จะไม่ขอเป็นคนดี พี่จะไปเป็นโจร เปลี่ยนชื่อเสียใหม่ ชื่อขุนโจรเสือดง ส่วนน้ำทิพย์ ก็อย่าชื่อน้ำทิพย์เลยมันเพราะเกินไป ชื่อว่าลำดวน และสิ่งสำคัญที่สุด จ๊ะจ๋าคะขา ห้ามพูดให้ได้ยินอีก ต้องมึงกูเท่านั้น พวกพูดเพราะประหลอกใช้ กูจะไม่ขอ เชื่อฟังใครอีกเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะ
เข้าใจจะเหรอ พูดไป
อ๋อ กูเข้าใจแล้วไอ้ควาย
<laughs> มันต้องแบบนี้ เมื่อทำดีไม่ได้ดีก็อย่าไปทำ พูดเพราะไปมันก็เท่านั้น สัมมาคารวะอย่าได้มีกันเลย เข้าใจไหม
บ่าวเป็นคนรับใช้ บ่าวไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกเจ้าค่ะ
เจ้าคะเหรอ เจ้าคะเหรอฮะหืม ฮะ ฮะหืม ฮะเหรอ ฮะเหรอ ฮะเหรอ
กูรู้แล้วแห
มึงเอาไงกูไหม
มึงมีอะไรกูปะเนี่ย มึงมีอะไรกูปะเนี่ย
บอกไม่มีเจ้าค่ะ
มึงด่าเกินจริงนะเนี่ย ฮะ
ก็พี่บอกให้พูดหยาบๆบ่าวไม่กล้าเลยเจ้าค่ะไม่กล้าที่จะด่า
ขอโทษกูก่อน
ขอโทษค่ะ
ข้าเหรอข้าเหรอขอโทษยังไง
ขอโทษค่ะไอ้เหี้ย โง่ไอ้เหี้ยเขาก็บอกอยู่ เจ็บตัว
ดีมากไปนั่งอยู่ที่นู่นจำไว้นะอย่าพูดเพราะอีก
มึงมันโง่
เป็นบ้าไปแล้วแน่ๆเลย
ไป
มึงเอาไง
ยังไม่ได้ถามเลยเนี่ย
ไม่ต้องถามแล้วทำไมเหี่ยว มีอะไรกูว่าไอ้แก ไอ้หน้ากระเพาะแพ้ ไอ้หน้าปลาดุกชนเขื่อน
โอ้โห
เนี่ย
เอาไงควาย
สุดยอดจริงๆน่ารักมากต้องพูดแบบนี้ตลอดไปนะลูก
มันต้องอย่างนี้แต่อย่างเดียว
อะไร
บอกคนไร้สดอย่าด่ามาก
ไม่ทันแล้วคอมเมนต์มาแล้วมึงด่าหัวหน้า
เนี่ยกูกำลังจะบอกถูกใจหัวหน้าแต่ไม่ถูกใจคนดูในไลฟ์
ค่าตัวไม่เหลือด้วย
ไม่เป็นไรเล่นไปถูกใจคนที่นี่ก็พอ
เออ
เฮ้เล่นแม่งไปเถอะ ในไลฟ์ไม่ได้จ่ายตังค์กู จริงไหมจ๊ะเจ้าภาพจ๋า
นี่เข้าใจไหม
เข้าใจไว้
ถูกต้อง
ก๊อฟแม่เรียกข้างล่างนู่น
ไหน
หูตาให้ไวดิควาย
ถามมา
โง่จริง น่ะเขาให้แล้วน่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดน ขอบคุณมากครับ อย่าพูดดังแม่
ห้ามพูดเพราะนะมึงรับรางวัลเสร็จมึงด่าเขาด้วยนะ งั้นมึงไม่ต้องขึ้นมานะ ด่าเขาด้วย
เอาที่เอาเอาที่เอาไอ้ก๊อฟเอาที่เอา
งั้นมึงไม่ต้องขึ้นมานะ
เออ
ชอบด่านักใช่ไหมวันนี้กูให้มึงด่าให้เต็มที่เลย ชอบด่านัก
ด่าที่เอา
กูต้องพูดไง
มึงด่ากูว่าไงอะมึงด่าแบบนั้นเลย
โอ้โห
แล้ว เราไม่ต้องขึ้นมานะ
ขอบคุณมากเว้ยครับ
ไอ้เหี้ยไม่กล้า
อ่ะเขาฝากให้มึงเอาดิ เอาดิ เอาดิด่าดิ
ขอบคุณเว้ย
ไอ้ของจริงทั้งนั้น
โอ้ยมึงไม่ใจถึงว่ะ กูยังไม่กล้าเลยอ่ะ
อัพติดได้หน่อย
ได้แล้วไง
มึงก็ติดในครั้งแล้วเลยติดควาย ของจริงทั้งนั้น
ขอบคุณมากนะ
ครับครับ
ขอบคุณเฉยๆ ทุกคน ไปจากที่นี่ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครอบครัวของเราคือมหาโจร
ฉันต้องเป็นโจรเหรอเนี่ย
เอาเว้ย
เอาเป็นโจรเหรอ ลุยแล้วลุยเลย
ยอ เป็นเสืออยู่ในป่า ดีกว่าเป็นหมา เฝ้าเมือง
อะไรหรือเปล่า
ใจกูโคตร โกรธเคือง มันสร้างเรื่อง ใส่ร้าย กูจะไป เป็นโจร แล้วออกปล้น ออกจี้ เมื่อกูสร้างความดีแล้วมันไม่มีความหมาย จะตามมาแก้ แผลที่เก็บ เพราะกู ทั้งเจ็บ ทั้งอาย ไป
พี่ฉันกลัวนะ
เอานะเชื่อมาสักครั้ง
เออ
กูว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างไปเถอะ
ช่วยดูแลฉันด้วยนะ
เออไป
ไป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 
และนี่คือจุดเริ่มต้นของขุนโจรอเวจี